เกมของเราพิเศษไปกว่านั้นปกติคุณเคยงัดข้อแขนกันแต่วันนี้คุณจะต้องมางัดข้อเท้ากัน
ครับ
อ๋อข้อเท้า
เคยไหม
ไม่เคยอันนี้ไม่เคย
เคยเล่นกันไหมงัดข้อเท้า
ไม่เคย
ทีมบีเป็นไงครับกำลังขา
เอาจริงๆก็ใช้นิ้วเท้าบ่อยเหมือนกันนะคะ
ใช้ทำอะไร
ทำอะไรครับ
ปิดพัดลม
โอ้โห
อันนี้ได้อันนี้ได้
อ้าวใช่ไหมเราก็ต้องมีบ้างแต่อนนี้ใช้บ่อยก็ปิดพัดลม
ได้
นี่ไม่ปิดแอร์ด้วย
ไว้ถูกไหม
คราวที่แล้วผมเคยพูดเหมือนกันตอนที่เล่นเกมไอ้นั่นน่ะชักเขย่อกระดาษด้วยเท้า ผมฝึกที่บ้านตลอดเรื่องกำลังเท้า
ยังไง
เวลาพี่อยากเปลี่ยนช่องทีวีใช้รีโมทพี่ใช้อะไรกด
ใช้มือครับ
ผมใช้นิ้วเท้า เวลาพี่กินข้าวพี่ใช้อะไร
ใช้มือตักข้าวสิครับ
ผมใช้เท้า
โชว์ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวให้ดูในเกม
เรื่องที่บ้าน
ผมใช้เท้า
สามารถใช้เท้าทำแทนมือได้หมด
ใช่เอาเป็นอวัยวะที่คล้ายคลึงกับมือมากที่สุดก็คือเท้าของผม
หรอ ผลเป็นไงเกมนั้น
แพ้เลย
วันนี้ได้กลับมาแก้ตัวอีกครั้ง
ใช่วันนี้จะลองเอานิ้วเท้าหวีผม
ดันไว้ดันไว้ดันตีไว้
ครับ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 
ครับน้อง
พร้อมนะ
ศอกไม่เอานะ
1 2 3ไป โอเคไปไปไป
ไป
ไป ไป ไป
จะได้แล้ว
โอ้โหดูครับคู่นี้ก็ดุเดือดไม่แพ้กันเลยนะครับคนเล่นว่าลุ้นแล้วนะครับโค้ชนี่ลุ้นกว่าเป็นเท่าตัวเลยครับ
เอาตัวมา ไปจะได้แล้ว
โอ้โหทั้งสองสาวนี่เขาเหนียวกันจริงๆเลยครับไม่มีใครยอมกันเลยครับต้องมาลุ้นกันแล้วล่ะครับว่าใครจะหมดแรงกันก่อน
ไปนิดเดียวนิดเดียวใช้แรงตีที่มีอยู่
นี่มันต้องอย่างงี้สู้ให้สุดกันไปเลยทั้งคนเล่นและคนเชียร์
เรื่องสุดท้าย
เหมือนคนจะคลอดลูกเลยอะ
ผมว่าแจชนะพลได้พลังจากผมไปเยอะเมื่อกี้
รวมพลังค่ะเป็นการรวมพลัง
และในรอบนี้ครับทีมบีเจนชนะไป